อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ใช่ไหมคะ วันสุดท้ายคือวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม 2564 ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ จากคาบที่แล้วก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพใช่ไหมคะ เราไปทบทวนการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพกันก่อนนะคะ นักเรียนดูการสร้างโจทย์ปัญหา การบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ จะเป็นประโยคสัญลักษณ์หรือจากภาพสิ่งที่เราต้องจำมีอยู่2อย่างก็คือเราต้องสร้างสิ่งที่โจทย์บอกและสร้างสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราแล้ว ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามคือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบนะคะ หาคำตอบได้มาจากไหน ก็หาคำตอบได้มาจากสิ่งที่โจทย์บอกหรือสิ่งที่โจทย์กำหนดนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาทบทวนเนื้อหาการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ เนื่องจากภาพนะคะ นักเรียนคิดว่า เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนี้ได้อย่างไร นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูจากภาพนี้ ถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาอะไร การบวกหรือการลบ แล้วจะสร้างยังไง 1ก็คือเราต้องสร้างสิ่งที่โจทย์บอก 2 เราต้องสร้างสิ่งที่โจทย์ถามจากรูปภาพที่คุณครูกำหนดมาให้ คุณครูสร้างไว้แบบนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่าสวนสัตว์แห่งหนึ่งมีช้าง 52 ตัว มียีราฟ 74 ตัว มีช้างและยีราฟรวมกันทั้งหมดกี่ตัว คำว่ารวมกันทั้งหมดแสดงว่าเป็น โจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมคะ เอามารวมกัน ดังนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้จึงเป็นโจทย์ปัญหาการบวกที่เราสร้างจากรูปภาพ ต่อไป แล้ววิธีคิดล่ะคะ เราจะคิดยังไงเราก็แยกออกมาเลย แยกออกมาเลยว่าอันไหนเป็นสิ่งที่โจทย์บอก อันไหนเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม นักเรียนดูสิ่งที่โจทย์บอกก็คือสวนสัตว์แห่งหนึ่งมีช้าง 52 ตัว มียีราฟ 74 ตัว สิ่งที่โจทย์ถามคือมีช้างและยีราฟรวมกันทั้งหมดกี่ตัว ซึ่งเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 52 บวก 74 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อันนี้คือวิธีเขียนนะคะต่อไป อันนี้คือทบทวนจากคาบที่แล้วคือการสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพ ส่วนวันนี้นั้นเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ ก็คือจะกำหนดประโยคสัญลักษณ์มาให้นะคะ แทนรูปภาพ ดังนั้นเราค่อยแยกนะคะ ว่าอันไหนเป็นสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถาม และสามารถหาคำตอบได้นะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างที่ 1 จากโจทย์ก็คือจากประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดมาให้คือ 256 ลบ 149 จากประโยคสัญลักษณ์นี้นักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาได้อย่างไรมาดูของคุณครู คุณครูสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นี้ว่าแม่เลี้ยงลิง 265 ตัว เลี้ยงแพะ 149 ตัว แม่เลี้ยงลิงมากกว่าแพะกี่ตัวใช่ไหมคะ ก็คือเอาไปทำอะไรคะ จากประโยคสัญลักษณ์คือเอามาลบใช่ไหมคะ ดังนั้นแยกออกมาก่อนนะคะว่าสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกก็คือแม่เลี้ยงลิง 265 ตัว เลี้ยงแพะ 149 ตัว แล้วสิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่เลี้ยงลิงมากกว่าแพะกี่ตัว ดังนั้นเอามาลบกันคำตอบที่ได้คือแม่เลี้ยงลิงมากกว่าแพะ 116 ตัว อันนี้คือตัวอย่างที่ 1 ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กัน ตัวอย่างที่ 2 ประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดให้มาคือเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก ซึ่งโจทย์มีอยู่ว่า 471 บวก 118 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม จากโจทย์นี้จากประโยคสัญลักษณ์นี้นักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาอะไร ก็คือต้องสร้างโจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมคะ เพราะประโยคสัญลักษณ์เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก ดังนั้นจะสร้างได้ว่าอย่างไรมาดูตัวอย่างของคุณครู ชูใจมีส้ม 471 ผล มีเงาะมากกว่าส้ม 118 ผล ชูใจมีเงาะทั้งหมดกี่ผล ก็คืออะไรเป็นสิ่งที่โจทย์บอก อะไรเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ชูใจมีส้ม 471 ผล มีเงาะมากกว่าส้ม 118 ผล อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถาม ชูใจมีเงาะทั้งหมดกี่ผล ต้องเอาจำนวนส้มมาบวกกับจำนวนเงาะที่มากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบที่จะได้คือชูใจมีเงาะทั้งหมด 589 ผลนั่นเอง อันนี้คือตัวอย่างข้อที่ 2 ต่อไปเราไปดูตัวอย่างข้อที่ 3 ตัวอย่างข้อที่ 3 จากประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดมาให้โจทย์มีอยู่ว่า 375 บวก 298 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม จากประโยคสัญลักษณ์แน่นอนว่าเราต้องสร้างโจทย์ปัญหาการบวก แล้วเราจะสร้างได้อย่างไรไปดูตัวอย่างของคุณครู พี่มีเงิน 375 บาท น้องมีเงิน 298 บาท พี่และน้องมีเงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท อันนี้คือสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดมาให้ ดังนั้นเราไปดูว่าสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคือพี่มีเงิน 375 บาท น้องมีเงิน 298 บาท สิ่งที่โจทย์ถามพี่และน้องมีเงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท ดังนั้นสามารถตอบได้ว่าพี่และน้องมีเงินรวมกันทั้งหมด 673 บาทนั่นเอง อันนี้คือตัวอย่างนะคะ นักเรียนมันจะต่างกันกับ การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพเราต้องไปสร้างเองใช่ไหมคะว่าจะสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกหรือประโยคสัญลักษณ์การลบได้อย่างไร แต่อันนี้เรารู้เลยว่าสามารถสร้าง ประโยค สามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดมาให้เลยใช่ไหมคะเรารู้เลยว่าเป็นโจทย์ปัญหาการบวกการลบ จากประโยคสัญลักษณ์ของเขากำหนดมาให้เราเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่าง ข้อสุดท้ายกันนะคะ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่า 628 ลบ 292 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แน่นอนว่าเราต้องสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์นี้ คุณครูสร้างได้ว่าต้นกล้ามีของเล่น 628 ชิ้น แบ่งให้เพื่อน 298 ชิ้น ต้นกล้าเหลือของเล่นกี่ชิ้น แน่นอนว่าถ้าแบ่งไปก็คือหักออกไปเอาออกไปเป็นการลบแน่นอน ดังนั้นเรามาดูสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร ต้นกล้ามีของเล่น 628 ชิ้น แบ่งให้เพื่อน 298 ชิ้น ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามต้นกล้าเหลือของเล่นกี่ชิ้น สามารถตอบได้ว่าต้นกล้าเหลือของเล่น 330 ชิ้น อันนี้คือการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ ซึ่งการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ เราจะรู้ได้เลยว่ามันเป็นโจทย์ปัญหาการบวก หรือโจทย์ปัญหาการลบ เพราะว่าประโยคสัญลักษณ์กำหนดมาให้เราแล้วนะคะ จะต่างจากสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพนะคะ ประโยคสัญลักษณ์จะง่ายกว่า เพราะว่าเรารู้เลยว่าเป็นการบวกหรือการลบ อันนี้คือ การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ต่อไปภาระงานในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม1หน้า 91 นะคะสำหรับนักเรียนที่ได้รับแบบฝึกหัดแล้วให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดได้เลย และสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้รับแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนสามารถปริ้นออกมาแล้วก็เขียน ลงในใบงานได้เลย แต่ถ้าไม่สะดวกปริ้นนะคะ นักเรียนสามารถเขียนลงในสมุดได้เลย คุณครูอนุญาตนะคะ หลังจากนั้นทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ เพื่อที่จะลงคะแนนนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ